หลังจากที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่บูรณาการร่วมกับ 10 หน่วยงานรัฐ คุมเข้มคุณภาพน้ำนมดิบ ก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิตนมโรงเรียนนะครับและก็กระจายสู่ผู้บริโภคตามโรงเรียนต่างๆ กว่า 344 โรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของน้ำนมที่ไม่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวเราไปติดตามได้ในรายงานของคุณสแตนลี่ย์ เบนเน็ตครับ
เราก็จะมีเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขเจ้าหน้าที่สาธารณสุข คอยดูแลเรื่องคุณภาพและคอยรายงาน ว่าเรา พบสินค้าที่อาจจะมีปัญหาเรื่องมาตรฐาน ทั้งคุณภาพทั้งความสะอาด ก็จะรายงานเข้าไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบมาเอา ตัวอย่างมาส่งตรวจ
จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ผลิตโคนมทั้งหมด 9 สหกรณ์ 2 บริษัทเอกชน มีผู้ประกอบการด้านนมพร้อมดื่มจำนวน 4 ราย มีโคนมรวมทั้งสิ้น 40,804 ตัว ซึ่งสามารถผลิตปริมาณน้ำนมเฉลี่ยรวม 240 ตันต่อวัน หรือ 7,200 ตันต่อเดือน ล่าสุดภาครัฐได้บูรณาการให้กรมปศุสัตว์ กระทรวงสาธารณสุข รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกระดับคุมเข้มเรื่องมาตรฐานน้ำนม ป้อนสู่โรงเรียนกว่า 344 แห่ง เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดปัญหานมไม่ได้คุณภาพ นี่เป็นหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมโดยเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาสุขภาพและผลผลิตโคนมกรมปศุสัตว์ที่สหกรณ์โคนมสันกำแพงป่าตึงห้วยหม้อจำกัด เพื่อตรวจสอบวัดคุณภาพก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิตและกระจายเข้าสู่ผู้บริโภคครับ โดยแต่ละสหกรณ์นั้นถือเป็นศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ซึ่งจะมีมาตรการตรวจวัดคุณภาพนมที่ได้รับจากเกษตรกรด้วยตนเอง ซึ่งจะใช้มาตรฐาน GMP และ GAP โดยการวัดระดับปริมาณโซมาติกเซลล์หรือระดับเซลล์เม็ดเลือดขาว ที่จะต้องไม่เกิน 500,000 เซลล์ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร พร้อมกันนี้การขนส่งน้ำนมดิบไปยังบริษัทผลิตนมพร้อมดื่ม อุณหภูมิภายในถังขนส่งจะต้องไม่เกิน 4 องศาเซลเซียส และปลายทางจะต้องมีกระบวนการตรวจวัดคุณภาพน้ำนมดิบก่อนเข้าสู่กระบวนการบรรจุภัณฑ์
ในการ ตรวจสอบนมโรงเรียนใช่ไหมครับก็คือ ทุกเดือนนะครับจะมีมาตรการของทางกรมปศุสัตว์นะครับมอบหมายทางหน่วยพัฒนาสุขภาพผลผลิตนะครับในการเก็บน้ำนมนะครับเพื่อส่งตรวจองค์ประกอบน้ำนมกับ somatic cell แล้วก็รวมถึงแบคทีเรียปนเปื้อนในน้ำนมนะครับ หลังจากนั้นก็คือดูผลว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับ ในส่วนของศูนย์รับน้ำนมตอนทางเหนือนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีครับ
ถ้านมมีในเรื่องของ ติดเชื้อสุขภาพไม่แข็งแรงเราก็จะแยกออก แล้วก็มีการตรวจสอบซึ่งตรวจสอบภายในสหกรณ์นั้น เราก็จะแยกสัตว์ออกรักษาให้หายในส่วนของสหกรณ์นั้นเองเขาก็มีให้ชดใช้ในกรณีที่สมาชิกใดที่ฝ่าฝืน สมมติท่านน้ำนมเสีย แล้วเข้าไปรวมหนึ่งแท้งนั้น ก็ชดเชยในปริมาณนมที่ชดเชยแท้งนั้นประมาณก็ 3-4 แสนบาท โดยหักค่าสหกรณ์อันนี้เป็นกติกาของสหกรณ์ที่ก็ตั้งไว้ ซึ่งเราก็จะให้อำเภอเป็นผู้ตรวจรับรองเบื้องต้น แล้วก็จะมีหัวหน้ากลุ่มมาตรฐานสินค้าเข้าไปดูแลเรื่อง ตรวจสอบย้ำอีกทีแล้วก็ถึงจะให้มาตรฐานฟาร์มแล้วก็ติดตามตรวจสอบทุกเดือน
จากมาตรฐานเดิมของการตรวจสอบที่จะทำเพียง 2 ครั้งต่อปี ในปี 2559 นี้ ได้มีประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ให้เข้าตรวจสอบคุณภาพน้ำนมของสหกรณ์โคนม และผู้ประกอบการด้านนมพร้อมดื่มในทุกเดือน และสำหรับฟาร์มวัวนม ให้เข้าตรวจสอบ 2 ครั้งต่อ 1 เดือน เพื่อติดตามและกำกับดูแลคุณภาพน้ำนม ให้คงมาตรฐานอย่างใกล้ชิด นิสานาถกังวานวงศ์ถ่ายภาพสแตนลีย์เบนเน็ต เนชั่นทีวี รายงาน
ดื่ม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 เหล้ามาดื่มดื่มนมกันเถอะ
<laughs> แต่อย่างน้อยก็ถือว่าใจชื้นนะครับสำหรับการตรวจที่เพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยก็แก้ปัญหาเรื่องของนมโรงเรียนที่อาจจะไม่ได้ตามคุณภาพที่เขามีการท้วงติงกันมาหลายรอบเรื่องนี้นะฮะ
ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ เออใช่ ครับ